สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขุสุขนครับ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคันคาย ชาแนลครับ มื้อนี้มาเบิ่งเมนูของเชฟครับเพิ่นสิเฮ็ดอีหยังกิน เดี๋ยวไปสอบสวนเพิ่นเบิ่งก่อน เชฟเฮ็ดอีหยังกินมื้อนี้
ผัดชาผัดชา
ผัดชา
ผัดชาปลา
ตั้งกระทะแล้วครับ เครื่องปรุงไว้เรียบร้อยแล้ว ตำไว้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดจังใดเดี๋ยวไปชมนำกันครับผม นี่ครับปลาของเฮาเพิ่นสิผัดชาอีหยังของเพิ่นบุนี่
อืม
โอ้ ลงแล้วดังสวดพี่น้อง ลงปลาครับบาดนี้ เบิ่งสูตรของเพิ่น เอ้อเสียง เพิ่นไงง่องบาดนี้พี่น้อง เดี๋ยวหน้าตาสิออกมาเป็นแบบไหนเดี๋ยวก็ รอชมกันครับ เฮ็ดหยังนี่ทั้งพี่เปิดเบิ่งดู
ปลากระพงนึ่ง
เออพี่น้องปลากระพงตัวสองโลกว่าครับ ปลากระพงหนึ่งปลาสีเฮ็ดแก้วสมๆลาดเลยครับ
นึ่งมะนาว
นี่ครับ ของไอ้หนุ่มขอนแก่นทางพี่ล่ะเพิ่นเป็นผู้เฮ็ด หลังจากลงปลาแล้วก็ ลงน้ำครับพี่น้องบัดนี้ เอาไว้ให้มันสุกแข็งๆแม่นบ่
แม่น
อ๋อโอเค เดี๋ยวหน้าตาเป็นจังใดเฮาถ้าชมกันครับครับบาดนี้ ยัง
ปลา
น้ำปลาลง โอ้หอมเลยตัวนี้ คักอยู่พี่น้อง ซอสหอย ลงไปครับ อย่างละนิดอย่างละน้อย ขาดบ่ได้คือผงนัว ถึงน้ำตาลสลักคูบา
ฮะ แม่นละโอ้ย จังหวะเยอะ
<laughs>
สาม
สามบาทนี่ โอ้
ตาเล็กน้อย
น้ำตาลจักหน้อยนึงครับ สูตรสูตรเชฟเลยนี่สูตรเชฟ ใบบักกูดครับบาทนี้
อืม การ
นี่ก็ตั้งหม้อไว้ให้น้ำมันเหือดแหน่จักหน่อยแม่นบ่เชฟ
แม่น เกลือจักน้อย
เหือดจักหน่อยเฮาจังค่อยเอามาลงลงเกลือก่อนจักหน่อยนึงย่านมันบ่เค็ม
มันสิบ่มาบ่บ่เทียม
<laughs> นี่ครับ
การ
เดี๋ยวให้น้ำเหือดเดี๋ยวสิตักให้พี่น้องเบิ่งครับเป็นตาแซ่บส่ำใดเบิ่งหนึ่งปลากระพงเฮาพี่น้อง โอ้
รายการแล้ว
ได้การละอีกจักหน่อยก็สิสุกแล้วครับพี่น้อง หอมห่วยๆเลยครับ
จอง
ได้การแล้วครับเทลงผ้าถาดใหญ่ๆครับพี่น้อง เออ หอมห่วยๆ
กินกับต้มของแซ่บ
เฮ้ยคักคักคักพี่น้อง
พัดได้สิเอากบมาที่แถบเนาะ
สุดยอดเลยครับ แทงเบิ่งก่อนพี่น้องว่ามันสุกไป
เพียงน้ำครับ
ยัง
ยังครับยัง
อีกจักหน่อยครับพี่น้อง
มึงหัวมันเหรอ
เพราะว่าไอ้
นี่หัวหล่อกินใส่ยิบ
ยังครับยัง
ยังบ่ทันสุกครับ
เป็นน้ำแข็งเนาะ
เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็ง อีกจักแป๊บหนึ่งครับพี่น้องจักสิบนาทีสิบห้านาทีก็สุกแล้วครับ สุกแล้วครับพี่น้องสิได้ตักออก
นี่เลยสิบ่ขาดเอา
บ่ขาดดอก ลอง ห้องอือพี่น้อง
เออ ทางรถ <laughs> โอ้นี่แม่
บ่ได้กินห่างดอก
กูไม่ได้กินใส่
นี่แม่
นี่
มีรักตัวในตู้เย็นมาหนึ่งกินเลยเกินกูเดี๋ยว
สุดยอดครับพี่น้อง กับข้าวเฮามื้อนี้
เอา สุดยอด
เรียบร้อยครับ
เรื่องยัง
พักก่อน
เอาผักเอาผักเอาผัก
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ผักเอาไปใส่เลย โอ้มันก็เละเบิดแล้วว่ะ
นี่ครับ ร้อยครับเมนูของเฮาราดน้ำจิ้มลงไปครับนี่ครับแซ่บๆครับพี่น้อง
อืม
กับข้าวเฮาโอ้หลายอย่างครับ มามาครับกินข้าวน้ำกันพี่น้อง เมนูโอ้เป็นตาแซ่บเบิดสุอย่างเลยครับ ปลากระพงราดน้ำจิ้ม ผัดชาปลาหมอเทศแล้วก็มีหมกหน่อไม้ ปลาทอดหมูทอด อีกหลายอย่างครับ มาครับแซ่บๆน้ำกันสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและอย่าลืมครับกดติดตามให้ผมนำคันคาย ชาแนลและทีมงานสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับผม
เอา บ่ออก